เลือกปลูกผักที่เรากินในชีวิตประจำวันจริงๆ ที่ปลูกกะเพราเพราะว่ากะเพราคือเป็นเมนูผัดกะเพราเป็นอาหารหลักของคนไทยจริงๆ แล้วก็ ปลูกตลอดทั้งฤดูกาลก็คือจะมีกะเพราตลอด ที่ปลูกตะไคร้ ตะไคร้ก็คือหนึ่งในเครื่องต้มยำเนาะ และต้มยำก็คือขาดไม่ได้ก็ต้องมีข่า นี่ ส่วนข่านี่เราใช้ทั้งต้นแก่แล้วก็ต้นอ่อน อย่างเมนูอย่างต้นอ่อนนี่ก็คือจะไปทำจิ้มป่นต้มข่าไก่หรือเป็นเมนูลาบอะไรก็ได้นะ และสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือมะกรูด มะกรูดของเรานี่1ต้น 2ต้น 3ต้น 4ต้น 5ต้น ในกรณีมะกรูดเนี่ยของเราเนี่ยคือใช้ใบ ส่วนยอดอ่อนๆใบอ่อนๆอย่างเงี้ยเราก็คือมีการเอาไปจิ้มด้วยนะ กินได้ทั้งเอาไปต้มแล้วก็จิ้มดิบได้ด้วย แล้วก็ปลูกโหระพา โหระพานี่คือจิ้มดิบแล้วก็ใส่พวกเป็นแกงกะทิอะไรประมาณนี้นะ โหระพานี่เราก็ค่อนข้างจะปลูกต่อเนื่องก็จะปลูกหลายต้น แล้วก็ พอชุดเก่าใกล้จะตายอะไรเงี้ยเราก็จะปลูกใหม่ คือปลูกไปเรื่อยๆนะ อย่างเงี้ย พอเด็ดแบบนี้ หลังจากที่ตัดเด็ดไปกินแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ พอแตกใหม่ก็คือไม่นานนะ ก็จะแตกเร็วมาก ส่วนนี้คือเจ้าต้นนางรัก นางรักนี่ของเราที่บ้านเรานี่คือจะกินน้อยนะ เราปลูก ช่วงนี้เราก็จะปลูกมีตรงนี้ต้นหนึ่ง และนี่ก็อีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้คือต้นจะแก่แล้ว แต่ยังไม่ทิ้ง ส่วนพริกนี่คือเราปลูกไม่เคยได้กินสักที เราอาจจะดูแลไม่เป็นก็ได้ แต่คือก็ยังคงปลูกนะ ปลูกเป็นไฮไลท์เฉยๆว่าเราได้ปลูกแหละ เราไม่รู้ว่าเขาดูแลยังไงนะคะ ต้นพริกเพราะเราปลูกหลายปีมาแล้วไม่เคยได้กินลูกเลย ไม่เคยได้กินเม็ดเลย เคยเห็นแต่ดอกพริกเนาะ ส่วนเนี้ยนะเป็นเครื่องปรุงหลักๆเลยนะคะ เราปลูกหอมไว้หลายชนิดนี่ ตรงนี้จะเป็นหอมแขก ส่วนตรงนี้จะเป็นหอมแบ่ง หอมแบ่งนี่เราปลูกไว้หลายกระถางนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหอมแดง ตรงนี้เพิ่งติดต้นได้ไม่นาน คือเมนูที่ทำจากหอมนี่เยอะมาก คืออธิบายไม่ถูกเลยได้ทั้งขนม ได้ทั้งของคาวของหวาน ก็คือใช้ตลอดแล้วก็จิ้มดิบด้วย เป็นผักเครื่องเคียง ใช้บ่อยมากหอม พอมีต้นหอมก็คือขาดไม่ได้คู่กันก็คือต้องมีผักชี อย่างกรณีผักชีนี่เป็นเครื่องเคียง ลาบ ต้มยำ จิ้มแจ่ว หุยสารพัดเยอะมาก หลากหลายมาก คือผักชีเป็นผักที่เมนหลักเลยทีเดียวที่ว่าทำอาหาร ก็ได้ทั้งคาวหวานเช่นเดียวกันนะ ของเรานี่ในกรณีผักชีนี่คือปลูกไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่รอบนี้ก็ได้กินมาหลายเดือนแล้วนะ ปลูกแค่2กระถาง เนี่ย ต้นก็รอบนี้ฝนตกก็ต้นอวบเหมือนกัน และก็มีปลูกสาระแหน่ สาระแหน่นี่คือจะกินน้อยนะคะ แต่ได้มีเมนูน้ำพริก เมนูลาบ แล้วก็จิ้มดิบได้ แต่คือเราเองไม่ชอบในรสของสาระแหน่นะ แต่บางอาหารบางอย่างก็คือต้องใส่ต้องใช้ สาระแหน่ของเรานี่ปลูกไว้ 1 กระถาง 2 กระถาง ตามข้างๆเข่งนี่ตรงไหนมีที่ว่างเราก็จะเพาะนะ ไม่ให้ จะไม่ปล่อยให้พื้นที่เปล่าประโยชน์ คือทุกจุดเลยที่เรามีการรดน้ำผ่าน ทุกจุดที่เรามีการรดน้ำผ่านนี่คือเราก็จะปลูก ถึงกินไม่กินก็อาจจะแบ่งเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย คือในกระถางนี้ก็ พอมีที่ว่างอะไรเงี้ย คือก็จะจิ้มจะแซมไว้ หลังจากนั้นก็จะมีกินตลอด สิ่งนี้คือผักบุ้งนาเป็นผักบุ้งสีขาวนะ นี่คือปลูกง่ายมาก แค่เอาในส่วนของโคนบริเวณนี้ตัดนะคะ แล้วก็เอาไปจิ้มเข่งต่อๆไป จิ้มตรงไหนรดน้ำตรงนั้นคือติดทุกที่เลย ก็คือจะมีกินตลอด แต่ว่าของเขาจะเขาเรียกว่าพืชล้มลุกเนาะ อันนี้คือจะโตแป๊บเดียวก็ตายแล้ว ก็คือต้องปลูกใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ย คือเขาอยู่ได้กับทุกที่นะ นี่เราก็ปลูกคู่กับต้นนางรัก ก็มีผักบุ้งด้วย ก็มีข่าด้วยอะไรด้วย คือปลูกอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยค่ะ สาระแหน่ด้วยอะไรด้วย คือเวลาปลูกผักก็คือต้องผสมผสานกันไป อันนี้กระถางสุดท้ายนะ กระถางสุดท้ายนี่ก็คือเขาจะเป็นต้น ชื่อต้นผักขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนี่ก็จะทำเป็นเมนูยำกับต้มจืดนะ คนอื่นทำเมนูอะไรกันบ้างเราก็ไม่รู้นะ ของเรามียำ มีต้มจืด มีนึ่งปลา ก็คือจะมี 3 อย่าง 3 เมนูเท่านั้นที่เราทำนะ เราเองออกตัวก่อนว่าทำอาหารไม่ค่อยเก่ง เวลาที่เราปลูกขึ้นช่ายนี่เราก็จะมีต้นหอมเนี่ยนะคะ เนี่ยต้นหอม คือแซมไปกับการปลูกเนี่ยมีต้นหอมด้วย คือจะไม่ปล่อยเนื้อที่ให้ว่างเปล่า รอบนี้นะ ได้น้ำฝนก็คือต้นโตมาก คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้าง ไม่มากก็น้อย บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่